ไอ้ตายเถอะแต่ละคัน สุดยอดจริง พวกบอกทำ56 57 58มานะครับผมก็เลยทำกันเนี่ย58ล่างเดิมเลยเนี่ย ล่างเดิมเลยเนี่ย โอ้โห โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักด้วยผมวันนี้ก็คือแบบเราเป็นมาทริปจันทร์กันเนี่ยทุกคนฟังเสียงโอ้โห ผมจะบอกว่าอันนี้คือเรานัดกันมาบอกว่า56 57 58โอ้โห ดูเสียงคันนี้ดูเสียงรถวิว ไอ้เหี้ยเครื่องโอเพ่นมึงดูเสียงรถกู ได้ยินไหมจ๊ะ เนี่ยโอ้โหดูควันดิดูควันดิโอ้โห เฮ้ยแต่ละคันไหวไหมเนี่ย โอ้ตายตายตาย ตายเถอะไอ้ตายเถอะทริปลิงแม่งมาเชือดกันชัด โอ้ดิเอาดิลิงสายโดดอยู่แล้วครับผม ลิงสายโดดอยู่แล้วครับผม โอ้โห แต่ละคันคือแบบลูกโต โตกัน โตกันอ่ะโอ้โหดูดิดูดิ โอ้โห โอ้โห โอ้โหลิงป่วนเมืองมาทุกคน เกิน แต่ละคันนี่ลูกโตโตแบบ โอ้โหของพี่เก่งเลยดูแฮนด์ดิ ทุกคนเนี่ยพาไปดูแฮนด์ของพี่เก่งแฮนด์หมอบอ่ะแฮนด์หมอบอ่ะโอ้ โอ้อะไรเกิดแล้วโอ้โหขิงกันจัด วินาทีนี้ ไอ้ตายเถอะแต่ละคัน สุดยอดจริง ป๋าไปไหนแล้ววะป๋า ไม่เล่นกับใครเล่นกันเองก็ได้โอ้โหพวกบอกทำ56 57 58มานะครับผมก็เลยทำกันเนี่ย58ล่างเดิมเลยเนี่ย ล่างเดิมเลยเนี่ย โอ้โหเฮียแม่งดูดิแค่เปิดเขาก็ลอยกันแล้วอะ ลอยกันหมดเลยชิบหาย เหมือนโดนรังแก หลอกมันเชือดดีกว่า โอ้ยเสียงตายแล้ว ทุกคนฟังเสียงท่อไม่ได้ยินเสียงท่อตัวเองอ่ะ โอ้โหให้ตายเถอะเสียงท่อพี่ผู้ไม่กูไม่ได้ยินแล้วมั้ง <laughs> นี่มันเครื่องเวฟโอเพ่นหรือเปล่า เรียงเวฟโอเพ่นหรือเปล่า อันนี้เราอยู่ที่จันทบุรีนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะกลับ8 ริ้วแล้วก็คือเราจะไม่ได้ถ่ายตอนวิ่งถนนใหญ่มากนะทุกคนคือมันดุเดือดมากจริงต้องขออภัยน้องๆด้วยครับผม ก็ดูจากเสียงรถกันเอาเองอ่ะโอ้โหดูปะล่ะ ดูขนาดไหนอ่ะ ไอ้เหี้ยดูกันแบบว่าไม่มีใครยอมใครอ่ะ เอาดิ เป็นลูกเล็กในดงลูกโตชิบหายโอ้ของพี่เก่งนี่บอกเลยว่าไม่ใช่แค่6 6 6 6 7เวน โอ้หิน ดูเด็ดูเด็โอ้โหแม่งโดดนอนแล้วอ่ะ แม่งโดดนอนกันแล้วอ่ะ โดดนอนกันแล้วอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นตายเถอะ ลูกกำปั้นกันทั้งนั้นเลยตายเถอะ โอ้โหเอ็กแม็กเอ็กแม็กเอ็กแม็กก็เอา โอ้ไม่ไหวแล้วทุกคน งานนี้ มันเยอะเกินไปแล้ว ไม่ได้จำนวนรถนะทำไมถึงขนาดลูกเยอะเกินไปแล้ว โอ้โห นี่มาทริปกับพวกของพี่ยูเสียยู8 ริ้วนะผมแล้วก็พักพวกของ8 ริ้วทั้งหมดเลย นี่คือสตาร์ทกันมาก็โอ้โหเป็นร้อยคันอะ เกือบร้อยแหละไม่ถึงร้อยหรอกแต่ลิงเยอะจัดต้องบอกว่าลิงที่นี่เยอะจัด เวฟก็เยอะจัด เวฟก็แรงจัด โอ้โหตายเถอะ ออกหมอกมาอีกแล้วหมอกมาอีกแล้วหมอกมาอีกแล้ว ต้องใช้วิธีสำนักของเราแล้วทุกคนวิธีการโกงก็คือดูดลมแม่งเลย <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ได้ลูกโต ดูดลมแม่งเลยแล้วกันมาใครจะเล่นอะไรผมดูดอย่างเดียวอะ เยอะขนาดนี้เป็นพายุเลยแหละท้ายพายุแน่นอน ต้องบอกว่าเมื่อวานนี่ขามานี่เล่นกัน5 โล ไม่ได้ยกกันเลย5 โลเอ้ยป๋านี่ดูป๋าเฟรมเรา ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าไม่รู้นอนอย่างเดียว โอ้โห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 แม่งใส่กันเต็มเหลือเกินที่ผายแต่ละคัน เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศกันให้ดูอีกทีครับทุกคน โอเคครับเอ้ยใครว่าหน้ามืดนะวะไม่เห็นเลยไม่เห็นหน้าเลยเอ้ยโอ้โหป่าคนที่โดนผมแซงไปนี่หว่า
เอ้ย อะไรไม่ได้โดนนะครับ คือบอกเลยว่านี่รถกูไม่พังรถกูแรงด้วย
โดน
แต่ว่าสายมันขาด มันมาขาด
เรื่องความแรงนี่ยกให้
ยกให้รถพี่เครื่องแดงคันแดงเพราะว่า
เอ้ ยไม่ใช่เรื่องความแรงเรื่องความทน
เอาความเอ้ยกูก็
ของกูไม่พังเลย
ก็พี่ขึ้น
พี่ไม่ได้ขับเลย
กูบรรทุกมาตั้งแต่ขอนแก่นนั้นตอนเนี้ยยังอยู่เนี่ยอยู่เลย
เอาพี่ ใช่ไงยังอยู่นี่อยู่เลย <laughs> ไม่ลง
ลงขี่ประมาณโลเดียว
ก็ในคลิปพี่เลยอะจบคลิปปุ๊บนั่นคือขึ้นเลยครับน้องๆฮะ
คลิปพี่ไม่มีว่ะพี่โดนบิด 7 วัน
ไม่คลิปผมถ่ายแค่
เออ
ตอนออกเฉยๆมาเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆไม่ได้สิครับ
อ้าวแล้ว ตอนบิดอ่ะ พี่แบงค์ก็ไม่ได้ถ่ายไม่มีใครดูหรอก
ไว้อันนี้ก็ต้องบอกน้องๆก่อนว่าตอนบิดกันมันไม่สามารถถ่ายได้ต้องบอกว่าตอนบิดกันอะมัน
ทะลุหมดอะตอนนี้
ไม่แต่ดูทรงแล้วว่าเราขับรถเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ติดแน่นอน
โหดร้ายเกินไป ฮะ ไอของผมไม่
แต่แค่มันไม่ดับเฉย
น่าติดของผมมีปัญหาเรื่องไฟขี่ไปแล้วมันดับไง
แต่ของพี่มันไอตามจริงมันไม่น่าติดหรอกแต่ว่าสายน้ำมันมันขาดน้ำมันมันขาดเสร็จปุ๊บมันขาดไงแล้วน้ำมันมันลงไปไม่มันลงได้แค่ครึ่งเดียว
วัน ถือหน่อย ใคร อ้าว
เองมันมีปัญหาเรื่องไฟใช่ไหม
อะไรอ้าว งั้นก็สรุปว่าพัง
ไม่พังแต่มันขับได้
สรุปรถเองมีปัญหาเรื่องไฟเองต้องไปลดไฟในตัวเองลง
กูขับกลับมาถึง
รถปะ
ฮะ ลดไฟในตัวเองลง
ยังไงอะ
ไฟเองแรงจัดมันดูดไฟรถขึ้นไปหมด
ไฟมันแก่
โอ้ใช่ เฮ้ย
เฮ้ย
แก่แล้ว
เอารถลงอะไรดีกว่าไป
เฮ้ยไม่ใช่
เอาตรงนี้เลยเหี้ย
พี่ไปเปลี่ยนนี่มาพี่เอาไอ้สายมันขาดเสร็จปุ๊บพี่ก็เปลี่ยนหัวฉีดกับพี่ฮู้ด้วยไอ้เปลี่ยนที่ครอบหัวฉีด
ได้เหรอ ได้เหรอ
ให้มาใหม่
อ้าวทำใหม่แล้วนี่
ทำใหม่เฮียอะไรยังไม่มันไม่ได้ไม่มีสายน้ำมัน
พร้อมบวกนี่ว่า
โอ้มึงพร้อมแล้วมึงตาติดหรือเปล่าแล้วมึงอ่ะ
ได้นะได้อยู่นะ
โอ้ไม่ติดหรอกไอ้เหี้ยบอก
เอาได้ผม
ติดอะไรเดี๋ยว
ถ้าสว่างกว่านี้นะกูอยาก present สเตอร์มากเลยเหลือน็อตตัวเดียวอ่ะ
สเตอร์แม่งขาดสเตอร์หลุดด้วย
นี่ ดูมนผมได้เลย
ติดปะ
มันยังพยายามนะ
เบส
ก็แค่นี้แหละเดี๋ยวก็ดับ
ไม่ดับนะครับ
ไม่ไหวย
แต่แค่
กขึ้นแต่ดูนะ นอมาไอปากบออะไรอะ
อะไรเข้า 8 ริ้วแล้วไม่คิดว่าเข้าแล้ว
200ไอ้เหี้ย
เอาสรุปเอาง่ายๆเลยปิดนี้ดีกว่ามีแต่รถพังๆสู้คันแดงไม่ได้
คือขี่
อะไรคันแดงไม่ได้ขี่เหี้ยอะไรเลย
อะไรโอ้คันแดงท่อก็หาย
ท่อไปไหนท่อไปไหน
พ่อหนุ่นสจโดไปแล้ว
แม่งแต่ละคันอันนี้เป็นทริปพีชีพนะทุกคนก็คือแบบมาสนุกก็คือเราลูกเล็กไงต้องบอกว่าเราลูกเล็กแล้วเรามาดันตามลูกใหญ่อะ
สวยแล้ว ลำบากมากเฮ้ยแต่บอกเลยถึงเราลูกเล็กเนี่ยเดี๋ยวกูไปวิ่งมา
ฮะ สู้สุดใจอยู่แล้ว
400เราวิ่งทั้งหมดกี่ร้อยนะ
ฮะ400 โล
400เนี่ยเดี๋ยวกูไปเสิร์ฟเด็กปลาจีนไอ้เหี้ยปาล์มต่อเนี่ย
ไหวเปล่าโอ้โหรถแม่งน่วมหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่รู้ หน่วยช่างหีแม่งมันไปเสิร์ฟอย่างเดียวแล้วกูอ่ะ
โอ้โห เย้ไปเสิร์ฟโอเควันนี้ก็ประมาณนี้รถพี่อะไม่ได้พังอะไรมากแต่พอขี่ไปนานๆเนี่ยสักพักมันก็จะดับ
ไม่มันไปที่คอยไปหาคอยใหม่
ไปแบบ คอยแม่งช็อตอีกแล้ว
ไฟน่าจะจ่ายรวนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
ไฟแม่งรวนไงก็เลยขี่ยาวๆไม่ได้นะทุกคน
เอาจริงไม่งั้นก็เหลือรอดกลับมา2 คันแล้ว
บอกเลยว่าเครื่องอยู่ดีแดกป่าด้วย
อะไรมึงแดกแค่นิดเดียวโอ้ยกูพุ่งมา170ตั้งแต่ไกลแล้วมึงไม่พุ่งมาอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็อยู่อย่างเงี้ย
ยอมรับมันสิ ยอมรับมันสิ แล้วแซงไหม
แซงนิดเดียวอันนั้นแล้วทีนี้พอผมยื่นหัวไปปุ๊บนั่นเท่ากันเสมอ
โอ้ยการยืด
ไปยื่น
ไอเกมมันยื่นหัวไอเกมมันนอนอย่างนี้ผมนอนอย่างนี้ผมก็ยื่นหัวไปปุ๊บเสมอกันกูโปยาวกูโปตกอีกไอ้เหี้ย
โอ้
อัดคลิปไม่ได้เลย
อยากให้เห็นสภาพตอนรถพวกมันพังอ่ะหน้าเหมือนไก่ต้มน้ำปลา
นั่งอยู่ข้างทาง เมื่อไหร่จะมาวะพี่ยักษ์เฮ้ย
นี่รถ
ถ้าเป็นภาษาอีสานเขาเรียกว่าหนาเซเว่ครับ
ผมก็
วัน
เต็ม
สไลด์
นี้บอกเลยระเบิดกันเป็นว่าเล่น
หมดเลย ใช่พีชีพ
แต่ สีที่นิยมวันนี้ไงอะไรเสียเงิน
เสียเงิน
เสียเงินตอนนั้นพี่แบงค์เหลือคันเดียวพวกบอกว่าไม่มีทางรถกูอะเรียบร้อยหมดทั้งแก๊งน้ำเงินพังหมดเลย
ไปเลยครับ วันนี้พี่แบงค์ไปซ่อมแล้ว เดี๋ยวเจอกันโอเคทริปนี้ก็สนุกมากขอบคุณทางแปดริ้วด้วยทางเสียยูฟาร์มไก่ไข่นะก็อย่าลืมไปอุดหนุนฟาร์มไก่ไข่นะครับทุกคนขายไข่นะไม่ได้ขายไก่หรือว่าขายไก่ด้วยวะ
ขายไข่
ช่างมันเถอะเอาไปว่า
อภิชาติฟาร์มไก่เน่ากุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊กไปแล้วทุกคนวันนี้เจอกันทริปหน้าทริปนี้ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนแว้นให้ดูไม่ได้นะทุกคน
บ๊ายบาย
มันโหดเกินไม่ภาพมันโหดเกิน
ลูกมันใหญ่ลูกมันใหญ่เราต้องตาม
เจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
อย่างเดียวเลย